พอยังค่ะ
อยู่ที่นิคมอุตสาหกรรมนวนครนะครับเราอยู่บนอาณาจักรของกิฟฟารีน อยู่คู่คนไทยมาแล้วกว่า 25 ปี คือตอนนี้เมียบอกว่าเมียอยากรวย เมียอยากประสบความสำเร็จในชีวิต
ใช่ อยากรวย
ผมก็เลยต้องพามาดูตัวอย่างที่ถูกต้องว่าคนที่ประสบความสำเร็จเขาทำกันยังไง
เอ
พื้นที่ตรงนี้นะครับมีมูลค่าเรียกว่าเป็นพันล้านอย่าลืมว่ามูลค่าของธุรกิจโดยรวมของเขาเนี่ยเกือบแสนล้าน
อ
เราจะมาไขความลับกันว่าทำไมถึงประสบความสำเร็จครับและกิฟฟารีนอยู่มาได้ถึง 25 ปีเพราะอะไรอยากรู้อยากรวยตามมาไปดิเฮ้ยสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีก่อนสวัสดี
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ขออนุญาตแนะนำตัวให้คนดูได้รู้จักหน่อยไหมครับชื่อเล่นได้ไหม
ให้ชื่อเล่นละกันเรียกหมอต้อยก็ได้นะคะ
ครับ หมอต้อยนะครับสวัสดี
คุณหมอ
ค่ะ
ครับอีกสองท่านละฮะ
สวัสดี
อันนี้คุณหมอจักรพงศ์หมอตั้มนะคะ แล้วก็คุณหมอใจทิพย์และคุณหมอบวยนะคะ
หมอต้อยหมอตั้ม
เป็นน้องค่ะ
คุณหมอบวย
ถามก่อนเลยในเมื่อเป็นกิฟฟารีนแล้วผมว่าการจ้างผลิตสินค้าต่างๆมันน่าจะง่ายกว่าทำไมต้องสร้างโรงงานเองอาณาจักรใหญ่ขนาดนี้ครับ
อืม ใช่
ถ้าเป็นคนรุ่นใหม่อย่างคุณการเนี่ยจะถามพี่แบบนี้บ่อยมากเลยแต่ว่าในความหนึ่งก็อยากจะพูดแบบความในใจเป็น insight เลย
ครับ ฮะ ครับได้เลย
คือเราสามคนเป็นหมอการผันชีวิตจากการเป็นหมอคือเราดูแลคนไข้มา
ครับ
แล้ววันนี้ก็เหมือนเรามาดูแลผู้บริโภค
ครับ
การเป็นหมอเหมือนกับว่าเราจะต้องดูแลทุกสุขเขาให้หายเจ็บป่วย เพราะฉะนั้นการที่เราจะผลิตสินค้าและเอาไปขาย มันไม่ได้จบอยู่ที่การขายเหมือนกัน
มันคือการดูแลถูกไหมฮะ
มันคือการดูแลคนคนหนึ่งที่เขาใช้สินค้าของเราว่าเขาใช้แล้วมันดีจริงหรือเปล่า สินค้าตัวหนึ่งเนี่ยพวกเครื่องสำอางหรือผลิตภัณฑ์ใดๆก็ตามแต่เนี่ยมันจะมีข้อดีข้อเสียอยู่ที่ว่าหนึ่งสารประกอบหรือว่าสารสำคัญที่ใส่ไปในนั้น
ค่ะ
ครับ
ใส่ของดีก็ได้ ใส่ของไม่ดีก็ได้
ฮะ
และกระบวนการผลิตเนี่ยมันสะอาดพอไหม
ครับ
มันดีพอไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนที่จะมาเป็นกิฟฟารีนเนี่ยพี่ก็มีแบรนด์แรกที่ทำกับคุณพ่อของลูกเนี่ยเราก็ตัดสินใจเปิดโรงงานเลยนะคะ
ฮะ
เพราะเรามีความรู้สึกว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราจะบอกคนได้ยังไงอะว่ามันดีจริง เพราะว่าจริง ๆ แล้วบางทีเขาผลิตให้เราเนี่ยก็ไม่ได้ว่าผู้ผลิตที่รับจ้างผลิตไม่ดีนะคะมีแต่เราไม่รู้ว่ามันจะสม่ำเสมอทุกล็อตหรือเปล่า
ครับ
ถ้าเรามีโรงงานของเราเองเนี่ยเราสามารถพูดได้เต็มปากว่า
เข้าใจละ ฮะ ครับ
เราเข้าไปดูทุกกระบวนการผลิตเดี๋ยวคุณหมอสองท่านจะพาไปดู
ครับ นี่มีโรงงานใหญ่มากนี่คือเกือบ20 ไร่อ่านข้อมูล 25 ไร่ด้วยครับวันนี้ขออนุญาตชมโรงงานทั้งโรงงานเลยนะฮะ
25ไร่ค่ะ ยินดีเลยค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ
ได้ฮะได้ฮะไปดูโรงงานกันเลยดูให้ครบโฉนดเซ็นให้ผมให้เรียบร้อยไปครับ
ไปเลยค่ะนำเลยค่ะ
เชิญครับ ตอนนี้อยู่ที่ Central Lab นะ Central Lab หน้าที่ของแผนกนี้มันคืออะไรครับคุณหมอ
เราจะตรวจสอบตั้งแต่วัตถุดิบเข้ามาเลยว่าคุณภาพได้ผลไหมตรวจเคมีตรวจเชื้อโรค
ค่ะ
มันคือ QC พูดง่ายๆนี่คือ QC ของทุกผลิตภัณฑ์ของกิฟฟารีนเลย
ใช่ครับใช่ครับ
เราอยากรู้ว่าแบบอย่างลิปสติกอะค่ะคุณหมอมันมีหลาย
อ่า
เฮ้ยปักใจ
เฉดหลายสีมากๆมันทำยังไงให้มันแบบสีเหมือนกัน
อ่า
เวลาเราทำลิปสติกเนี่ยมันจะมีสเปคว่าสูตรอะไรใช้อะไรแล้วก็ทำตามสูตรที่ทำเอาไว้แต่เมื่อ
ครับ
อ่า
ทำเสร็จแล้วเนี่ยเราต้องเทียบกับ standard
อื
การเทียบกับ standard เนี่ยก็มีทั้งใช้สายตาคนเรียกว่า
ม
the eye เป็นคนเทียบนี่เป็นตู้สีนะฮะสามารถจะปรับแสงได้หลายเฉดเป็นแสงสว่างเป็นแสงไฟนีออนแสง UV แสงกลางแจ้ง
เครื่องวัด SPF จะเห็นว่าถ้าเราผสมครีมกันแดดมาแล้วเนี่ยถ้าเราไม่วัดเนี่ยนะคะเราก็จะไม่รู้เลยว่าครีม
ค่ะ
เขากันแดดได้
กันแดดของเราเนี่ยประสิทธิภาพ
กันได้เท่าไหร่
กันได้กี่เท่า
เท่าไหร่
แล้วมี SPF เท่าไหร่แล้วแตกต่างจากยี่ห้ออื่นๆยังไง
ก็คืออย่างนี้ค่ะเวลาเราจะไปขึ้นทะเบียนกับอย.ใช่ไหมคะเราก็จะต้องมีเอกสารไปรับรองว่าสินค้าของเรานั้นเนี่ยมันมี
ค่ะ
SPF สูงจริงหรือเปล่า
อ่า
ตึกนี้ก็ใหญ่แล้วขอดูโรงงานสายการผลิตดีกว่าพอลงมาจากตึกเราก็เปลี่ยนชุดเดิมได้ใส่ชุดกราวอีกหนึ่งรอบ
กลับมาใส่ชุดกราวกันนะคะ
ใช่ แต่ที่นี่คือที่พิเศษเดี๋ยวจะมีการเป่าตัวด้วยใช่ไหมหมอ นี่คือโรงงานแรกเกี่ยวกับเครื่องสำอางก่อนนี่เริ่มต้นจากอะไรครับนี่
ใช่แล้วค่ะ อันนี้เขาเรียกว่าห้องผสมเราจะต้องเอาวัตถุดิบมาผสมกันก่อนใช่ไหมคะที่เห็นเป็นถังอลูมิเนียมนั่นนะคะ
ครับ
แต่ละถังแต่ละถังนั่นคือวัตถุดิบแต่ละตัว
โอ
ก็ได้รับการชั่งน้ำหนักมาตามสูตรแล้วนะ
้
ของแต่ละ
คะ
ค่ะ
ออกไปห้องนู้น
โอ้นี่ประกอบฝาเสร็จเรียบร้อยเลย
ใช่ พอเป็นหลอดเสร็จแล้วเราต้องมาใส่กล่อง
สุดท้ายก็ใส่ลงเขาเรียกเป็นกล่อง
ใช่แต่ยังขายไม่ได้นะ
บรรจุภัณฑ์
จะต้องเอาไปตรวจคุณภาพอีกรอบหนึ่ง ส่งห้องแลบอีกรอบหนึ่ง
เมื่อ แต่เมื่อกี้เราตรวจแล้วไม่ใช่หมอเราต้องตรวจอีกรอบเป็น double check
เราตรวจ 3 รอบเลยตรวจวัตถุดิบเราตรวจเบาแล้วเราก็ตรวจสินค้าสำเร็จรูป
โอ้โหสุดยอด
คนที่ใช้ยาสีฟันของกิฟฟรีนอยู่นะคุณอย่างนี้คุณสบายใจเถอะ